หันธรรมยังอตีตะปัจเจเวคณปาทังพนามะเส
อาจามยาอปัจเวกิตวายังจีวรังปริพุตัง จีวรใดอันเรานุ่งห่มแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ ทางยาวาเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายา จีวรนั้นเรานุ่งห่มแล้วเพียงเพื่อบำบัดความหนาว อุณหัสสะปฏิฆาตายา เพื่อบำบัดความร้อน รังสมากัสวาตาตปสิริงสัพสัมผัสสานังปฏิฆาตายา เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทัง และเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอาย อาจามายาอปัจเวกิตวายโยปิณฑปาโตปริพุโต บิณฑบาตใดอันเราฉันแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ โสเนวาทวายา บิณฑบาตนั้นเราฉันแล้วไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นามาทายา ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย นามันทนายา ไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับ นาวิภูสนายา ไม่ใช่เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมัสสกายสถิติยา แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพ วิหิงสุภรติยา เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย พรหมจริยานุคายา เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิ ด้วยการทำอย่างนี้ เรายอมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว นาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติอนวัจจตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยอยากมีแก่เรา ดังนี้ อาจมายาอปัจเจเวกิตวายังเสนาสนังปริพุตัง เสนาสนะใดอันเราใช้สอยแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ ทางยาวะเทวสีตัสสะปฏิฆาตายะ เสนาสนะนั้นเราใช้สอยแล้วเพียงเพื่อบำบัดความหนาว อุณหสะปฏิฆาตายะเพื่อบำบัดความร้อน ตังสมากัสวาตาตัปปสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ยาวะเทวะอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามัทัง เพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศ และเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเล่นสำหรับภาวนา อาจมายาอปัจเจเวกิตวายโยกิลานะปัจจยาเพสัจจปริคาโรปริพุตโต กิลานะเภสัชบริขารใดอันเราบริโภคแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ โสยาวะเทวะอุปันนานังเวยาปาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ กิลานะเภสัชบริขารนั้นเราบริโภคแล้วเพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้วมีอาพาธต่างๆเป็นมูล อาพยาปชาปรมตายาติ เพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่ง ดังนี้